สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านเจอกับครูวอฟอีกแล้วนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมคะบ้านคุณครูวอฟอะฝนตกใช่ไหมคะน้ำเลยท่วมครูวอฟก็เลยว่ายน้ำมาสอนออนไลน์เด็กๆนะคะช่วงนี้ฝนตกนะคะเด็กๆของคุณครูวอฟ ไม่เล่นน้ำฝนนะคะเพราะอะไรคะ ใช่เลยค่ะเป็นหวัดครูวอฟอะห่วงสุขภาพเด็กนะคะเวลาถ้าเด็กๆไปไหนผู้ปกครองนะคะอย่าลืมพกร่มนะคะ พกร่มแล้วก็อย่าลืมแอลกอฮอล์สวมแมสด้วยนะคะปลอดภัยจากโรคแน่นอนเลยค่ะวันนี้คุณครูวอฟจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมอะไรเหรอคะเด็กๆลองทายสิคะ อุ้ยทายไม่ถูกแน่เลยอ่ะกิจกรรมวงกลมเหรอคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ วันนี้ครูวอบจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กิจกรรมทักษะคณิตศาสตร์ เด็กๆคะคุณครูวอบทราบมาว่าพี่อสองเก่งแล้วได้เรียนรู้รูปเลขาคณิตมาแล้วแต่ครูวอบไม่ทราบเลยว่าเด็กๆเรียนรูปเลขาคณิตอะไรมาไหนเด็กๆช่วยบอกครูวอบหน่อยสิคะว่าเด็กๆเรียนรูปเลขาคณิตอะไรไปบ้าง อะไรนะคะ สามเหลี่ยมอะไรอีกคะ โอ้มีวงกลมด้วยเหรอคะแล้วอะไรอีกคะ สี่เหลี่ยมอ๋อเด็กๆเรียนรูปสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมมาแล้วใช่ไหมคะแต่ครูวอฟมีรูปเลขาคณิต อย่างอื่นอีกนะคะเด็กๆอยากทราบไหมคะถ้าเด็กๆอยากทราบเด็กๆต้องไปท่องคำคล้องจองพร้อมๆกับครูวอฟเลยนะคะไปค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆท่องคำคล้องจองตามครูวอฟเลยนะคะ วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ครูบรรจงให้หนูรู้จัก
ครูบรรจงให้หนูรู้จัก
รูปร่างมันแตกต่างกัน
รูปร่างมันแตกต่างกัน
มาช่วยกันจำให้ขึ้นใจ
มาช่วยกันจำให้ขึ้นใจ
ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม
คุณครูให้หนูรู้จัก
คุณครูให้หนูรู้จัก
รูปร่างมันแตกต่างกัน
รูปร่างมันแตกต่างกัน
มาช่วยกันจำให้ว่องไว
มาช่วยกันจำจำให้ว่องไว
เด็กๆเก่งจังเลยค่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะท่องพร้อมๆกันกับครูวอฟอีกหนึ่งครั้งนะคะ วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ขึ้นใจ ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม คุณครูให้หนูรู้จักรูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว โหเด็กๆเก่งจังเลยค่ะ ค่ะในคำคล้องจองเด็กๆคะกล่าวถึงอะไรคะ อะไรนะคะเก่งค่ะรูปวงกลม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วยังมีอีกนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะ เก่งจังเลยค่ะห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ หกเหลี่ยมแล้วก็อะไรนะคะ แปดเหลี่ยมเด็กๆเก่งจังเลยค่ะสุดยอดเลยนะคะ ค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูวอบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้รูปเลขาคณิตกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
งั้นเรามาดูรูปร่างเรขาคณิตห้าเหลี่ยมกันนะคะเด็กๆช่วยคุณครูวอบนับด้วยนะ 1 2 3 4 5เห็นไหมคะมี5ด้าน5มุมเราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมค่ะ รูปร่างเรขาคณิตรูปต่อไปอะไรนะคะเด็กๆเก่งจังเลยค่ะหกเหลี่ยมเด็กๆช่วยคุณครูวอบนับด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมคะว่ามี6ด้าน6มุมเราเรียกว่ารูปหกเหลี่ยมค่ะ
เด็กๆคะเด็กๆได้เรียนรู้รูปร่างเรขาคณิตห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมกันไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ครูวอบจะพาเด็กๆมาเรียนรู้รูปร่างเรขาคณิตแปดเหลี่ยมกันนะคะเด็กๆต้องช่วยครูวอบนับนะคะมาค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะเด็กๆว่ารูปร่างเรขาคณิตแปดเหลี่ยมมี8ด้าน8มุมเราเรียกว่ารูปร่างเรขาคณิตแปดเหลี่ยมค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนว่าเด็กๆของคุณครูวอบจำรูปเรขาคณิตห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมได้หรือเปล่าคุณครูวอบก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆฝึกสังเกตกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่1ถามว่า
ภาพใดต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตห้าเหลี่ยมคะ ติ๊กตัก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 หุยเก่งจังเลยค่ะ ภาพที่สองใช่ไหมคะ ภาพที่สองเป็นรูปเรขาคณิตห้าเหลี่ยม เด็กๆของคุณครูวับเก่งจังเลย งั้นเรามาต่อข้อที่สองกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่สองถามว่า ภาพใดต่อไปนี้ เป็นรูปเรขาคณิตหกเหลี่ยมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อุ้ยเก่งจังเลยค่ะ ผู้ปกครองไม่ได้บอกใช่ไหมคะ คำตอบคือ ภาพที่3นั่นเองหุยเด็กๆของคุณครูวอบนี่เก่งที่สุดเลย สุดยอดเลยค่ะ งั้นเรามาดูข้อสุดท้ายเลยค่ะ ข้อสุดท้ายคือ ข้อที่3ใช่ไหมคะ ถามว่าเด็กๆตั้งใจดูนะคะ สังเกตดูดีๆเลยค่ะ ภาพใดต่อไปนี้ เป็นรูปเรขาคณิตแปดเหลี่ยมคะ1 2 3หมดเวลา หุยเก่งอีกแล้วอ่ะทำไมเด็กๆเก่งแบบนี้ ภาพที่1ใช่ไหมคะ เก่งจังเลย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ วันนี้คุณครูวอบให้ความรู้อะไรกับเด็กๆไปบ้างนะคะ เด็กๆลองตอบให้ครูวอบชื่นใจสิคะ อะไรนะคะ รูปอะไรนะคะ หุยเก่งมากเลยค่ะ ห้าเหลี่ยม แล้วก็รูปอะไรอีกคะ หกเหลี่ยม อะไรอีกอะไรอีก แปดเหลี่ยมใช่ไหมคะทำไมเด็กๆเก่งจังเลย เอ๊ะครูวอบอยากรู้จังเลยว่า เด็กๆเก่งจริงไหมครูวอบมีการบ้านด้วยนะคะ ไม่ยากเลยการบ้านของคุณครูวอบว่าครูวอบว่าจะให้เด็กๆวาดรูปเลขาคณิต เอ๊ะเด็กๆคิดสิคะว่า ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม แปดเหลี่ยม เด็กๆชอบรูปเลขาคณิตรูปใด วาดรูปมาเลยค่ะ แล้วระบายสีให้สวยๆเลยนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูวอบดูด้วยนะคะ ครูวอบรออยู่นะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูวอบจะกลับแล้วนะคะ ตอนมาคุณครูวอบว่ายน้ำมาใช่ไหมคะ กลับครูวอบก็ต้องว่ายน้ำกลับใช่ไหมคะ บ๊ายบาย